ป้าเห็ดใหม่เนาะบ่ได้มาแต่ลุนเลย
โดย
อันนี้บอกอันเฮือนครัวนะ
โดย
อืมผุ่น อ้าไผใหม่บ่นี่
ต้มไม้ไผ่ใหม่มาแต่ไปเฮ็ดเวียกเนาะ
อืมมอแต่ไปเฮ็ดเวียก
โดย ไผ่ใหม่
ใหม่ครับ
<laughs>
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกลับมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กับพี่แหละอยู่ เฮือนของน้องปลาวานเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมมายามทั้ง น้องปลาวานหรือว่า เอื้อยพุยเนาะ ก็ได้ยินข่าวๆว่าเพิ่นน่ะ มีคนฮักแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่ามีอ่า มีผัวแล้วนั่นแหละเนาะก็ ทางบ่าวนาเพิ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่บัวก็บ่ได้เข้ามาแต่โลนแหละเนาะ มาหาทางอ่าเอื้อยเพิ่น อ่า เข้าไป ดีอกดีใจ ยินดีกับทางเอื้อยเพิ่นก่อน สาวบัวก็บ่ได้มาแต่โลนป้ายังปลูกอ่า ปลูกผักปลูกหญ้าคือเก่าต้นมะเขือมะพริกมะพร้าวเขียว อุ้มทุ่มนี่อืม กำลังเกิดเนาะ อ่าผักหญ้า เอ้ยเพิ่นก็ ยังมีน้ำพดอยู่บ่นี่ อืมพุ่น ตุกหน่อยเพิ่นอ่ะสบายดี โดย อ่ะของต้อนของผักให้ลูกชายกระต้มขนม อืมบ่ได้มาแต่หล่นเลย
มากระโดดเลย
อยู่เพื่อนบ่มื้อนี้บ่ได้ไปทางใด
เนาะ ไปขวนมันนำข้าเจ้านี่ละ
อืม อ
มาพักืเที่ยง
ม พักเที่ยง
โดย
ฟ้ายังมีน้ำฮดอยู่นี่เนาะ
มี
อ
ตอนื
ม
ขุดสร้าง
ไกลบ่บ่อนเก่าหั่นบ่
โดยคนเก่า
อืมอืมอืม
ขุดสร้างนี่แหละ
พักเที่ยงกินข้าว
โดย
ได้หยังกินนะ
แกงเรา
แกงเหล้าอืมอืม อ่าพุ่นลูกชายก็อ่ะสบายดีน้องละ
นี่ สบายดี
ป้าหูหลังเพิ่นนะ
ผู้ดังก็สิก็ยกข่าวน้อง
บ่มีน้ำมันอันทาบ่
ถ้าอยู่แล้วมันแตก
อืมเอาแม่ขนมมา
มันเลยอีก ไม่หลีปะไม่หลีในถูกปะ
อืมไปยังนะ ตัดอ้อยบ่
ไปขวดมันขวดมัน
ขอดมัน
เด้อ
หลายบ่
ก็เขาก็โบราณไปแล้วนะเขาขวดเองเขาเขาบ่ได้จ้าง
อืม
แบบเขาไปเฮ็ดน้ำเพิ่นเพิ่นก็ให้สินะของ
ช่วยเพิ่น อืมเพิ่นให้เป็นวันบ่เป็นแบบใดนะ
ของ ก็แล้วแต่ได้นะ
อืมแล้วแต่เพิ่นสิให้
แบบซ้ำเขาไปซอยซื่อๆนี่แหละ
อ่ะ
แบบคนใกล้กันนี่
ๆแบบช่วงนี้ได้สะอ้อยได้สะตัดเบิดแล้วบ่
กับเจ้าของอยู่ เบิดแล้วแถวนี้ยังแต่ไกลๆแล้วเลยบ่ได้ไป
อืม ตัดอ้อยนี่เป็นมัดมัดเท่าไหร่นะ
มัดละพันนี่นะ
อืม ปีปีก่อนนั้นเท่าไหร่ก็ เจ็ดร้อยบ่เท่าไหร่
อ้อยไฟใหม่แล้ววะ อ้อยไฟใหม่ก็เจ็ดร้อยคือกันเอง
อืม อืมอืม แถมอ้อยอันนั่นก็คือมัดละพัน มือหนึ่งได้จากพัน และ
ได้
ได้จากแสน
โอ้ที่ก็อันร้อยมัดที่ก็บ่ฮอดนะ
อืม
แล้วแต่ตัดซาตัดไวอะไร
ลอยโดย
ตัดบ่ค่อยไว
อืมไปสองคน
แต่คนเดียวเท่านี้แหละ
คนเดียว
มันใกล้ๆหนึ่งนะ
อืม
ของบนเจ้าของนี่
โดย <laughs>
บนของเจ้าของเพิ่นนี่แหละเพิ่นเลยซอยเพิ่นนะ
อ่าเนาะ คือได้ยินว่ามีข่าวดีแล้วบ่อื
โดย
ม กับบ่าวนาเพิ่น
โดย
โดย มัดแขนอีหยังแล้วบ่
ยัง
ยังเดือนได้ชายสิมัด
เจ้าเคิงบ่ได้แล้วก็ยังบ่ฮู้เพิ่นว่าเท่าพอแม่ตู้พาเฮ็ดพุ่นล่ะ
อืม
เฮาอาศัยเพิ่นอยู่นำเพิ่นเฮาก็ยังบ่ฮู้คือกัน
เพราะว่าเฮาอยู่น้ำเพิ่นอาศัยเพิ่น
มีแต่เพิ่นผู้ใหญ่ก็มีแต่เพิ่น
เวลามีเวียกมีงานก็คือว่าเฮาไปช่วยเพิ่น
ก็ไปซอยนี่แหละ
แล้วแต่เพิ่นสิให้กิน
แล้วแต่ก็เฮ็ดนำเพิ่นนี่แหละเพิ่นได้เพิ่นก็ให้แบบนี้นะไป
อืม อืม โดย
ให้
เจอกันอยู่ใช่ไหม
อยู่นี่แหละ
<laughs> ตัดอ้อยแม่นบ่
ปลูกอ้อยตัดอ้อยสิแหละ
อืม โดยแล้วก็คุยกันเนาะ
ไป คนเฮารู้จักกันคุยกันไป
<laughs> อืมเนาะ
คุยกันไปหั่นแหละ
อืมอืม
จักแต่หึงแล้วแหละ
อืม
แต่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพุ่นแหละไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันแต่หึงพุ่นแหละ
โดย โดยทางวาวหน้ากับบริติเฮาเนาะ บ่าเฮาเป็นแมวไม่ห่างกับบริติเนาะ
เฮ็ดก็เห็นอยู่เนาะ เออก็เห็นอยู่
อืมอืม
เจ้าก็เห็นอยู่
โดย
บ่ตีแล้ววะ
แต่เฮ้ยก็มักมักเพิ่นอยู่เนาะ
เออต่างคนต่างมักกันนั่นแหละ
<laughs> จังเอากันเนาะ
เออ คนเฮาก็ต่างคนต่างมักกันจังเอา
<laughs> อืม บ่าวหน้าเพิ่นอายุจักปีก็บ่าวหน้าเพิ่น
เจ้าป่านี่แหละ
สาวปลายมัดเอื้อยได้จ้ะ
สามสิบเก้าอะ
สามสิบเก้าสิฮอดสี่สิบเลยเนาะ
สิบสิบปลาย ลื่นกันสิบปลายปี
อ่า บ่เป็นหยัง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อ่านั่งลงลูกละนั่งลง
นางลงดีๆบังปากนี่
นั่งลงเลย
นางลงแล้วเพิ่นให้
ได้พอใหม่เลย
อย่าได้เหบัง
ไปดื้อบ่ได้เลย
อืม
แตกเวิดเนาะ เพิ่น
หัดก่อนนี่ก็แตกกันเพิ่นน่ะ
อืมเพิ่นเลียเพิ่นหยังบ่ไหนคือแตกขึ้นฮอดหูหลังพุ
เลียหั่นแหละ
ดิ้นกระเทิงบ่ฮอดหูหลังพุ
โอ้ยก็ เอาใส่น้ำลายแล้วก็
อ
ต้วยไปต้วยืมาเลยมาบัง
มบ่ต้องต้วยเด้อบัดนี้เด้อ อ่าพุ่น
ท่าก็บ่ได้จะดื้อดื้อฉันออกไป
อ่ะนั่งดีๆน้องละนั่งดีๆไผอันตักน้ำมาหดนี่
เอานี่นั่งนี่นั่งนี่นั่ง บอกเพิ่นนะบอกเพิ่นได้ไหม
เจ้าบ่ หึเจ้าบ่ตักน้ำมาหด
บอกเพิ่นได้ไหมไผตักน้ำมาหด
แม่
แม่แม่กับไผ
บอก
แม่กับไผ
เดียว
ผู้เดียวเจ้าได้จ้ะ
เด้อ
บ้า
ตักบ่เป็นค่ะ
ไปนี่เพิ่นไปน้ำบ่
ไปไส
ไปแบบทางไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยัง
เถื่อก็ไปเถื่อก็อยู่น้ำเล็กน้อยน้ำเขานี่แหละ
อืมแต่เอ้าเพิ่นเพิ่นบ่ได้ไปใจบ่
อยู่น้ำเขา เท่านี้เพิ่นก็ไปแต่ไม่เฒ่าเพิ่นอยู่เด็กก็อยู่น้ำกันเล็กน้อยก็อยู่
อืมเพราะเพราะเพราะว่าเพิ่นอยู่อยู่ตลอดเวลาเนาะ
อยู่ตลอดแล้วไม่เฒ่าเราบ่ได้ไปใส่ก็อยู่น้ำ
เรากินนมมันจ้ะ
อืม
ไปไป
กินนมตะแก้ว
อืมอืม
เพิ่นบ่ได้ไปทางใดก็อยู่น้ำกันนี่แหละ
อืมเนาะ โดย
เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ไปไกลเนาะ
อืม แต่เรื่อง คลองนี่ก็คือไหวคือคอแล้วบ่หรือว่าจังไร
ก็คือสิบ่มีดอกผูกแขนซื่อๆนั่นต่างคนเฮาก็ต่างบ่มีหาก็
อืม ต่างคนต่างบ่มีก็เลยบ่ได้อันเว้าเรื่องคลองเนาะ
อยู่นำกันไปนั่นแหละ
สินสอดเป็นหยังบ่ได้ยืนบ่ได้หยังเลยบ่ บ่ได้มีจักเล็กจักน้อยบ่
ก็สิผูกแขนซื่อๆนี่แหละ พังเบิ่งผู้ใหญ่เพิ่นว่าเฮ็ดตามฮีตตามคองซื่อๆแล้วก็ยาก
อืม อื มมัด
ว่าแนวนั้น
แขนหน่อยเอา อยู่นำกัน
พออยู่ดีมีแฮง
สร้างชาหานำกันเนาะ
เออ
อืม
เริ่มต้นหาใหม่
ก็คือคือเลินนี่ได้ซะ อัน ชื่อครบเบิดแล้วบ่นี่เดิน
ยัง
ยังเท่าไดนะ
ยังหกพัน
อืมเดินนี่เท่าไรก็เอาเดิน
สองหมื่นปลาย
เดินที่เอาอยู่ สองหมื่นปลายหาก็ให้ไปแล้ว
ยัง
สองหมื่น
ยังหกพัน
ยังหกพัน
หกพัน
โอ้ยไก่สิเบิดได้ซะนี่
อืมก็เพื่อหาอีกก็บ่ได้ง่าย
ไก่สิเบิดได้เด้
คนอื่นก็ว่าน้อยอยู่แต่เฮาก็บ่น้อยบ่ได้หาก็บ่ค่อยสิได้นะ
อืม เฮาหาผู้เดียวบ่หรือว่าหากับทางบ่าวนาเพิ่น
หาเอง
หาเอง อืม ยังเหลือด้ามเล็กด้ามน้อยเนาะ
บ่หลายปานใด
อืม
กันจ่ายเบิดก็เป็นของเฮาแล้ว
โดย
แต่ตะดุงตะดิน
เพิ่นก็สิเฮ็ดให้เรียบร้อยบ่ใบตาดินนี่
เฮ็ดนั่นแหล้วเขาลงมาก็เฮ็ดแล้วคันมันสิเบิดแล้ว
อืมเป็นของเฮาได้บัดนี้เนาะ
เออ
พออันเฮ็ดหัวนี่บ่หรือว่า
โดยเขาเฮ็ดให้หมด
อืมยันว่าเพิ่นยับออกไปให้อีก
บ่แล้ว
ค่าเฮ็ดหัวนี่เนาะ
ซาวคูณสี่สิบแต่ยังบ่ได้แทกแน่นอนเท่าเขาลงมาแทกพุ่นล่ะ
อืม โอ้ยังบ่ได้แทกหักหัวนี่เฮ็ด
วัดวัดเอาซื่อๆบ่วัดเอาซื่อแทกกันเองแต่ทางเมืองมันลงมาแทก
อืม อืม
ลงมาแทกบางทีก็ฮอดลักนั่นแล้ววะ
อืม
แต่เฮาเฮ็ดปลูกก็ซื่อ
ดักอันนั่นก็ เป็นของเฮาบ่อันเสาใหญ่ๆตั้ง
เขาก็ว่าฮอดหั่นน่ะแหละแต่เฮาเฮ็ดเอาซื่อมันตอนนั้นมันหกมันแทกมันแทกยาก
อืม
ตอนนั้นมันหกมันแทกมันหลดบ่เห็น
แปลนเกลี้ยงอเติดบัดนี่
ตอนนั้นมันหกคือไปในป่า
มามาช่วงนั้นปลูกมะเขือได้กินอยู่บ่
ได้กิน
ป้าหดน้ำจนว่าได้กิน
ได้กิน
ใช้พุนใช้พูยบ่
เด้อ
อืมเดี๋ยวแต่ต้นมะพริกบัดนี้
เด้อ
มะพริกกับมะพริกอันอีหยังมะพริกโลเฮาได้เนาะ
พริก พริกขาวพริกปีเด้
อืม เอาไปขายให้นี่เป็นหมากเลยกะ
เนี่ยก็บ่ได้ขายแล้วก็กินแน่เก็บมัน
หมากเขือหมาก อืมมีคนชื่อก็ขายเนาะ
อืมมีผู้มาซื้อก็ขาย
หากว่าได้ไปขายอยู่อันอยู่ตลาดอยู่นั่นบ่
อืมมันบ่พอหลายซั่นนี่ล่ะ
อืม
บ่ได้ขาย คนมาซื้อก็ขายอยู่เขาออกมานะ
อืมอืมอืม
แต่หากก็มี
นี่เฮากับ
คนมาซื้อ
มันชุกเฮาก็เก็บตากแดดได้เนาะ
เด้อ
ไว้กินช่วงที่บ่มีไข่ดอกดุมันนี่
อืม
หักน้ำยังมีอยู่บ่
มันก็อยากแห้งแน่หั้นแหละขุดก็มันนี่แหละมื้ออาทิตย์ก่อนนี่ขุดลงอีกหน่อยหนึ่ง
อืม เอาไว้แบบหยังซักเสื้อผ้าหั่นบ่ขุดนี่
เอาไว้ใส่หั้นแหละ
อืมไว้ใส่ซักเสื้อผ้าแน่เนาะ
เอาไว้ใส่ทั้งหมดนะ
แต่หากบ่ได้กินบ่ บ่ได้กินเนาะ
กินน่ะซื้อเอามันกินบ่ได้แล้วมันขุ่น
อืม อ่า
ไปซักเสื้อผ้ามาเข้ามาหน้าแม่
ๆมีแต่เฮาโหดผักโหดหญ้าแหล้วเนาะ โดยโดย ให้วาวหน้าเพิ่นไปใช้จ้ะ
อืม เมื่อวานไปเฮ็ดเวียกมื้อนี้ก็ ไปเฮ็ดเวียกนั่นแหละ
อืม เพิ่นเฮ็ดหยังอะนะแกอ้อยบ่
นอน ไปตัดไม้มาว่าสิเฮ็ดลักเสาตูบนี่แหละมาเฮือนมาหยังเขา
อื ม เฮ็ดหลังใหญ่กว่าเก่าแล้วเนาะนี่ตูบหน่อยเนาะ
<laughs> โดย
จะหน่อยหนาพุ่นนะนี่
เฮ็ดพออยู่ โดยเฮ็ดพออยู่นี่แหละ
โดยโดยเฮ็ดหยังนะนั่งลงน้องดานั่งลงเฮ็ดหยังบ่ดื้อเด้อ
นั่งนั่งลงดื้อๆ อืม
เฮ็ดหยังอะนะ
อืม
บ่ดื้อเด้อ
อืมเดี๋ยวดีเลย อืม
ไหลผมใหม่แล้วบ่ดื้อได้
โดยซั่นล่ะ
ให้น้องเพิ่นเด้ซะน้องเพิ่นบ่พูด
อ้ายอะนะบ่
อ้ายเพิ่นบ่ได้อยากมาบ่
บ่เพิ่นว่าเพิ่นบ่มา
อืมบัดผู้นี้เด้เพิ่นบ่ได้อยากเมื่อบ่
บ่เมื่ออยู่นำแม่ซั่นว่า
บ่เมื่อได้ติดแม่เลยเนาะ
โดย
โดยผู้นั้นบ่ได้อยากให้อยากมาบ่ซะ
บ่ให้โทรเมื่อบางหันก็ว่าบ่บ่มาว่ะ
อืม แต่ข้าวข้าวน้ำซ้ำปลาอยู่ทางพุ่นบ่ได้เอ็นขาดเคินบ่
ก็ติดทั้งนั้น เขาก็บ่ขาดดอก
อืมมีแต่เฮาแหล้วเนาะ
เบิดเลย
โดยโดย
อืมไปไป
ไปดื้อเด้อได้ผมใหม่แล้วผมใหม่ตีโอ้โอ้ได้
อืม
ใครอยู่หรอกมันเริ่มห่วยได้เด้เนาะสองสามมือหันหนาวบ่ทางพุ่น
โอ้ยวางหันหนาวเบิดก็เบิดแล้วอือเบิดแล้วก็ไป
เด้อ
วางหันหนาวนี่สองสามมื้อน่ะเนาะ
อืม โดยโดย
สองสามมื้อน่ะหนาวแฮง
แมน
หนาวจนบ่อยากลุกพู้นแหละ
แมน เพราะว่ามื้อนั้นก็
มันลมแน่เด้
แมนบดบดมือมื้อนั้นเนาะ
โดย
อากาศเย็นๆแน่ ว้า
มื้อนั้นมันลมแฮงโพดสอง สามมื้อว่ะ
อาบน้ำอยู่พี่บ่
โดย
อืมๆโดยจะน้อยผู้แลไปอันกลมันเนาะ
ตักมาไว้อาบ เออจังหน่อยก็ไปเลยเที่ยงละ
ใกล้สิเบิดแล้วบ่
เออยังแปลงเดียวหนึ่งของเขาขวดเองเขานะเขาก็บ่ได้จ้างดอกเขาไปซอยแล้วแต่ก็จะสิให้
อืม โดยเพิ่นให้ข้าวบ่หรือว่าจังได
เขาก็รู้จัก ให้เงินนี่แหละ
อืม
ซอยเขาเจ้านั่นแหละเขาเจ้า บ่ได้จ้างคนหลายนะมันน้อยเดียวหนึ่ง
บัดเวลาเราไปตัดอ้อยได้สักมื้อหนึ่งเราได้จักอันแสนนะ
ที่ก็ ที่ก็ได้แสนหนึ่งร้อยหนึ่งก็ได้แสนหนึ่งแบบนี้
อืม
ก็แล้วแต่ผู้ทราบผู้ไหวนี่พอบ่ไหวจักเทื่อ
โดยบ่แม่นมืออาชีพเนาะเฮากะ
มันก็บ่ค่อยเคยตัดหั้นนะ
แม่นแม่น อืมผุนมาเบิ่งต้นหมักพริกเพิ่นก่อน
น่ะ
หมักหุ่งก็กำลังขึ้นเนาะ
โดย
หากต้นใหญ่ยังบ่มีว่าต้นใหญ่นี่
มาหุ่งนะบ่
แม่น
บ่มีเด้
อืมผุนมะเขือ
มีเท่านั้น
อันอันนี้สิขุดปลูกหยังซะนี่นานพักนี่
อันเจ้าว่าสิขุดปลูกผักกาด
อืมผักหอมบ่ได้มีบ่
ผักหอมบ่ได้ปลูก
อืม
ปลูกแล้วมันบ่ได้ตายไปเลย
ก็สิได้ทอนเฮาเฮ็ดหวดนี่แหละเนาะ
อืมก็สิได้เท่านี้แหละ
ป้าถือว่าดุมันเติบเด้นี่
ก็ได้อยู่
<laughs> ป้าพุ่น อืมพุ่นทางพุ่นกะ อันนี้สิชักยังใช่จ้ะนี่
ผักกาด หาปลูกผักกาด
บ่ได้ปลูกแบบอัน มะอึมักหยังบ่
หว่านในผักกาด นี่บ่อื้อเหี่ยว
อืม พุ่น ชักปลูกใช้เรื่อยๆนะเนาะ
ปลูกไว้กินนี่แหละ
พุ่นโตนั่นก็เผาเบิดเลย
เดี๋ยวเผาให้มันนั่นอีก
แล้วก็เฮาก็สิได้อัน ชักอันในมะอึมักแตงใช้ได้เนาะ
ให้มันเป็นให้มันยังนี่แหละ
อืมได้ยังชักกินมื้อนี่
แกงหน่อไม้ <laughs> แกงไร่กับแกงเหล้าหั่นน่ะ
แกงหน่อไม้ อ
แกงหืน่อเหล้าหน่ออ้อย
ม พุ่นลังกะซี สีใบม่วงอันช่วงยังฉะนี่
สิไว้เฮ็ดตูบใหม่นะ
อืม ป้าเห็ดใหม่เนาะบ่ได้มาแต่ลนเลย
โดย
อันนี้บอกอันเฮือนครัวนะ
โดย
อืมพุ่น อ้าไผใหม่บ่นี่
ต้มไม้ไผ่ใหม่มาแต่ไปเฮ็ดเวียกเนาะ
อืมมอแต่ไปเฮ็ดเวียก
โดย ไผ่ใหม่
ใหม่ครับ
<laughs>
อืมอืมอืม พุ่นเฮือนเช้านี้ก็ยังบ่ได้อันเฮ็ดเนาะ
โดย
ของเช้านี้ก็เป็นเด้ของเช้านี้ก็
เขาจะนี่หลดดันไปแล้วแหละรถไถได้
อืมอันนี้เฮาแบบทางเอาเนาะ
โดยอันนี้ทางเอา เขาจะนี่แหละใส่หลด
ตอนมาช่วงนั้นก็ถือว่ากว้างไงนี่
ดันแต่
อันนี้ก็แบบเฮาปลูกเอาเฮ็ดห้องเดียวเนาะ
หยาบ่พอช่วงน่ะ
อืม นี่หามาเพิ่มบ่สานี่
บ่เลยเอามาจากหันกับพอดีพ่อพอดี
อยู่ใช่นะ
เอามาจากหลังนี่
อืม
มันใหญ่เด้อช่วงน่ะ
ตะกี้เฮ็ดสองห้องบ่
โดย เฮ็ดบ่เป็นก็เลย
หนาวๆตอนนั้นก็อุ่นอยู่ร้องเนาะมันอันนั่นเด้
เออลมบ่ได้พัดบ่ได้คืออยู่หลังนั้น
แม่นอันนี้แบบอันสั่นเด้
อันนี้มันแน่น
แต่ก่อนแบบอันเฮาเฮ็ดยาวเนาะ
เด้อ
อืม <laughs> ใช่ดอก หยางก็เฮาพายเอาเองเฮาเฮ็ดนาอยู่นี่เนาะ
ไผเอง
แต่ว่าเฮาซื้อเอาอันนี้ก็เจ้าเฮ็ดวางเด้
เออ
อืมเนาะแกงหน่อไม้ <laughs> แกงหน่อไม้
<laughs>
ไหม้หม้อครับ
ไม่ไฟใหม่หมอเด้อ
อืม ลมพัดเนาะเฮาก็ต้องขังไว้ถ้าบ่ขังก็นั่นแหละเนาะ
เนาะ บ่ขังผัดไปเบิดเลย
อืม ใต้โคมเนาะ
ใต้โคมใต้ไผ่สลาย
อืม แบบบ่มีหม้อไผ่บ่ซะ มีแต่ใช้ถ่านเอา
ใส่สาดแบตก็ใส่ถ่าน
อืม แบบแบบต่อแบบนี้เลยเนาะ
เออ
ไผจ้ะ ทนบ่
ก็ใส่ ใส่ถ่านก้อนนี่แหละ
อืม
ทนอยู่
ๆยังสิกินอีกอยู่บ่อันนี้แกงหน่อไม้นี่
อืมบอกว่า เออแกงกันแล้วไว้แกงแมลง
เออมันบ่ขมบ่
กินเลย บ่ขมดอกว่า
ยันว่ามินแบบไผไหม้หม้อ
บ่น่าขมดอก
อืม
อย่าดื้อแล้วลูกอย่าดื้อ
<laughs> เพิ่นบ่กินฮอดพอวะเนาะ
บ่ขึ้นฮอดดอกอีแหละ
แกะแน่แกะ
บ่ขึ้นฮอดดอกจ้ะลูก
อืม
อยู่นำแม่แล้วจ้ะ
<laughs>
เดี๋ยวใหญ่จึงไปหา
แบ่งกันได้เนาะ
เดี๋ยวใหญ่จึงไปหาธันวาจ้ะ
อืม อืม อันนี้เฮาซื้อเอาเองได้บ่หลังกะสี
เพิ่นซื้อให้
อืมใครซื้อให้
ทั้ง เนี่ยทั้งน้องอ้อมซื้อให้
อืม
เพิ่นซอยมามุง
แบบเฮาก็สิปลูกช่วงไรอะนะ
สุยังยังบ่ได้เสา
ถ้าว่าได้เช้าแล้วก็เริ่มเฮ็ดเลยบ่
ยังบ่ได้เสา
เฮ็ดแล้วก่อนหน้าฝนแล้วเนาะ
ก็สิเฮ็ดแล้วก่อนหน้าฝนนี่แหละ
ขนมเบือหาเดียว
อืม
ยังอันยังหาเสาอยู่หาเสาได้แล้วก็
อื ม
เฮ็ดเลย
โดยโดยดีใจนำเด้อจ้ะเนาะ
เอาก่อนโดยจ้ะ
<laughs> ได้ผัวใหม่แล้วเนาะ
โดย
อืมๆสร้างสานำกัน
อืมพากัน
ไปหาเงินนี่แหละเนาะแม่น
หากินไป แม่พากันหานี่แหละ
อืมๆ
หาอยู่หากินไปนี่แหละ
ได้เงินได้คำพู้นแหล้วมัดแขนต่อแขนกันเนาะ
ก็มีแน่พุ่นแล้วยังบ่มี
อืมๆ
ยังบ่มี หันหันไปบอกสาวแม่ ว่าซั่น
กินอย่างเดียวเรา
กินอย่างเดียว
บ่ต้องเลียเด้อศพอันนี้
โอ้ยบ่ให้เว้าเลียน่ะ
อืม หากระแตกช่องช้ำมือนี่บ่
ข้าวก่อนนี่ก็แตกข้าวก่อนนี่แดงแห้งแดงเบิด
อืม บ่อันช่วงอันที่อันร้อนๆน่ะเด้
ลมข้าวน่ะ มันฮ้อนบ่แตก
อืม
หากแตกมื้อนั่นแหละมื้อสองสามมื้อกินนี่แหละ
เอออันช่วงหนาวๆเบิ่งหนึ่งอะบ่
เด้อช่วงหนาววังสองสามมื้อนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวจังว่า
รอบแรงก็ฮดอีกบ่หมากพริกหมากพายกะ
บ่แล้ว
ฮดแต่ตอนเช้า
เด้อตอนเช้า
ตอนเช้ามีน้ำลายบ่
ตอนเช้ามันก็มีหลายอยู่
อืม
ออกบ่อก็ออกมาเรื่อยๆนั่นแหละ
บ่
น้ำออกบ่อ น้ำค้ำ
ไข่ดอกมีเนาะ
น้ำค้ำน้ำน้ำค้ำมันก็บ่อยากใสไปได้คือน้ำค้ำบ้านเฮาหั่นแหละ
อืม อืมๆแต่เรากินบ่ได้ดอกเนาะ
กินบ่ได้นะ
แบบเราเอาไม้เด้ซะแบบเอาไม้เฮ็ดอันเฮ็ดเฮ็ดใส่บ่ให้เพิ่นเจิดเพิ่นหยัง
ท่อนะบ่
แม่น
อืมบ่มีอะ
แบบเฮ็ดแบบคือท่อน้ำนี่
มันก็บ่มีแหละก็ขุดไปซื่อๆขุดแล้วก็ขวัดขึ้นเรื่อยๆ
อืม ว้า โดยโดยป้ามาเบิ่งอันมักพริกมักพายเพิ่นทางนี้ก่อน
ขวดขุด ขวดขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละ
พักเทอมกะ
อืม
บ่ได้มีคนมาซื้อบ่พักเทอม
เธอก็เก็บไปขายเขาเขาไปขายตลาดกับเก็บไปส่งเขาอยู่
อืมไปเอาอันขี้พุ่นขี้งัวมาแต่ใช้ฉัน
มาแต่น้ำเพิ่นอยู่หลุมพู้นแหละเขามา
อืม
แต่มันกูดใบมันกูดมันเพลี้ยกิน
พอได้ใช้เนาะ
เด้อพอได้กิน
นี่ก็พอได้เด็ดใส่แกงหน่อไม้
พอได้สแกงหน่อไม้
ย้อนมันอึ อืมยังก่อน้ำนี่อันหากไม้น้ำนี่ก็สิก้นออกเบิดเนาะ
ก้นออกจูดเบิดนี่แหละ
ให้แปลนซะเนาะ
เดี๋ยวให้มันแปลน
อืมอืมอืม
แต่เบี้ยมันคงน้อย
ใช่หรอกแบบเขาชื่อในมันมาบ้านบ่
เขากินแล้วเขาก็เอามาหว่านนะยามนั่นน่ะดิจ้ะมันก็เลยเกิด
อืม ยังเด็ดออกบัดนี้
อืมเด็ดใบอืมเรียกดื้อพอแล้ว
อืมอืม
พริกนี่แหละเนาะประวานพอได้กิน
ใช่หรอกเนาะปิดหลายชุดแต่มะเขือนี่เนาะ
อืมหลายสุดแล้วมะเขือนี่พริกน่ะสึกท่านได้แก่
ยังงามได้นี่เนาะเพิ่นยังอ่อนอยู่
อ่อนนี่ฮะก็ฮะก็เกิด
อืม พอได้เนียนพอได้หยังเนาะ
เออพอได้ป่นได้แก้ว
ใส่กบใส่เขียดมีบ่ทางนี้
นี่ก็หากินไปนี่แหละ
อืมผุนหญ้าก็ยังมีอยู่เกี่ยวก็พอได้อยู่เนาะหญ้าเนาะ
เออเกี่ยวได้อยู่
เพราะอ่ากระเจ้าแบบยังบ่ทันจูดนี่
ยังบ่ทันได้จูดจังน่ะเขาเจ้าก็จูดแล้ว
อืมเกี่ยวช่วงนี้ก็มีแต่แบบอันห่าวๆแบบนี้บ่
อืมมันแก่แต่ช่วงเฮาไผกับน้องนี่เนี่ยมันบ่ทันได้แก่
อืมแบบเฮาเกี่ยวมาได้เนาะ
มันอยากคุเด้อ แต่ช่วงนั้นบ่มีหญ้ามุงอะเด้ซะเกี่ยวก่อน
อืม เบิดแล้วบ่ซะ
บ่เบิดแล้วหญ้าน่ะบ่ได้ไปเกี่ยวค่ะ
อืมเฮาบ่มีเวลาเนาะ
เลย
เอาเกี่ยวพอได้พอได้มามุงก่อน
เด้อเกี่ยวพอได้มุง
มีแต่ช่วงนี้เฮามีแต่ไปรับจ้างหาเงินอย่างเดียวเนาะ
เด้อ
โดยโดย
หาเงินนั่นแหละบ่หาเอาในใส่ๆ
<laughs>
พอได้ใช้
เพราะว่ากินคุมื้อเนาะ
เด้อ
อืมๆเรื่องข้าวเด้ซะเอื้อย
ข้าวเพิ่นซอยมานี่
เพิ่นช่อยบ่
เด้อทางเพิ่นเอามาให้แน่
ทางไผช่อยมา
ทางพ่ออันผู้ใหญ่ทางน้องอ้อมเอาให้แน่
อืม
พอได้
บ่ได้ผ่านสายบุญบ่หรือว่าแบบ
ก็ผ่านคือกันนี่แหละ
ผู้ใหญ่เพิ่น เพิ่นชื่อให้เอ้ยตรงเลย
บ่มันก็ผ่านคือกัน
มานำไผน่ะ
มานำน้องอ้อมแหม
อืมน้องอ้อมเพิ่นชื่อเขามาให้เลยบ่โดยโดย
ซื้อมา
ดีใจนำซะ
เด้อพอ
อ่ะจังไดก็สิได้กลับก่อนเด้อซะเด้อ
โดย โดย
โดยดีใจนำเนาะมี
โดยสบายดี
โดยโดยมีคนหักแหละเนาะ
โดย โดยพอได้พาผู้พาเฮ็ดพาสร้างพากันหากินไปนำกัน
โดย ดีกว่าเฮาเฮ็ดงอมๆผู้เดียวเนาะ
บ่ได้นะ โดย
มีผู้เอ่อมีอันผู้พาเฮ็ดก็แบบ
อืมเพิ่นหาตัวหายแล้วพอได้
แม่น
นำกัน
นอนกลางค่ำกลางคืนก็บ่เป็นตาย้านปานใดแบบนี้เนาะ
โดย ว่าหั้นก็ย้านอยู่ว่าหั้น
แม่นกลับก่อนเนาะ
พอ โดยพอได้
มื้อหน้ามื้อในสิแวะมาเยี่ยมมายาม
โดย
โดยโดย
พอได้มีไฟ
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สาวบัวก็แวะมาเยี่ยมยามทั้งเอื้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องสาวบัวก็บ่ได้เข้ามาแต่โลดแน่เนาะทางเอื้อยเพิ่นก็ยังปลูกผักปลูกหญ้าเต็มสวนคือเก่าเนาะอ่านี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็เป็นคนดุคนมันคนขยันผู้หนึ่งแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็ถือว่ามายินดีนำเพิ่นก็แม่นนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถือว่าทางเอื้อยเพิ่นก็มีอ่าคนฮักแล้วเนาะก็ถือว่าทางน้องอ่าปาวานได้พอใหม่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ดีอกดีใจนำเพิ่นมีผู้พาเฮ็ดพาสร้างแล้วเนาะอ่าจังใดก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะก็ฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี